เลยค่ะ แต่ว่าแบบเวลาพูดกับแกก็ทางสวัสดีค่ะ ยายเหรอนึกว่าย่า ถ้าจิ๊บเรียกย่าค่ะแต่ว่าเป็นยายของพ่อควานสาม ถังคึกคักใหญ่เลย
เป็นไง
กลัวลูกบอล คือเกินถ้าไปอาบน้ำได้จะขนาดไหนเนี่ยถัง <laughs> ซึมไปเลย พ่อแกล้งถอยอย่างไว
ไม่ในรถ
ถอถังคึกคัก เสียใจด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณแม่เปิ้ลค่ะ ถังกลัวบอลหล่อใช่ค่ะน้องกลัวบอลลูกใหญ่ค่ะ
ทำอีกแล้ว
เบรกเลยเจอบอลแม่ ถอยแทบไม่ทันค่ะไม่เก๋
นี่ไม่เป็นไรเป็นไงอ่ะ
แค่เห็นเป็นครั้งสุดท้ายค่ะทั้งครอบครัวเลย ตอนจิ๊บกลับไปถึงคือร่างกายแกไม่ตอบสนองแล้วนะคะลืมตาไม่ได้เลยค่ะ แต่ว่าแบบเวลาพูดกับแกกระซิบข้างหูแกอย่างเงี้ย แกรู้สึกนะคะแต่ว่าแกลืมตามาดูเราไม่ได้แล้วค่ะ คือร่างกายแกขยับไม่ได้แล้วค่ะ ก็ถามมาแล้วคิดถึงสวัสดีค่ะสวัสดีไม่ยุ้ยด้วยค่ะ ฟ้าร้องถัง ดีใจพ่อแม่กลับมา อยู่ทันทีเมื่อบอลใหญ่มาอะไรก็หยุดถังไม่ได้ค่ะนอกจากลูกบอลใหญ่ กลัวบอลยักษ์ เนี่ยอย่าเอามาใกล้น้องน้องกลัว ดูยืนมอง พี่เล่นบอลอยู่นู่นแต่ถังยืนมองระแวงอยู่ <laughs> ไม่ขยับเลยทีนี้ บางทีอยู่ก็ทรมานค่ะแต่กิฟก็เหมือนกันไปเยี่ยมแล้วสงสารใช่ค่ะแม่กิฟอยู่แบบเห็นแกแบบหายใจแล้วแบบทรมานมาก เดี๋ยวเอาใส่นี้เลยครับ แกรออยู่ครับใช่ครับพ่อแกล้งถัง <laughs> พอสามบอกไม่ฟังใช่ไหมไปเอาบอลใหญ่มา เอาบอลใหญ่ออกเถอะสงสารน้อง ฟ้องแม่แล้วหนึ่งไปแล้วนะคะฝันดีหนุ่มน้อยขอบคุณนะคะขอบคุณที่แวะเข้ามาดูน้องค่ะฝันดีเช่นกันค่ะ รางวัลสะบัดหน้าหนีด้วยนะ ค่ะ เนี่ยออกน้องกลัวบอกลุงสิว่าน้องกลัวลุงเตะมาทำไม อ้วนตัวใหญ่แต่ใจน้อยครับ กลัวนะคะแต่แบบเฝ้ามองไม่ห่างเลย
มองเลยมองเลย
มองดุน น้องกับลุงเล่นอยู่นู่นแต่ถังยืนแอบมอง เบาลูกเบา บอลใหญ่สะกดรถถังอยู่เลยนะ น้องอยู่อยุธยาใช่ไหมคะใช่ค่ะ เด็กอมมือที่หนึ่งเลยค่ะ ติดมือมาก ขวัญเอ้ยขวัญมาลูก ซึมได้แค่2 นาทีแค่นั้นแหละค่ะ กลับมาคึกคักอีกแล้ว วันแรกควรเลียวเอาบอลใหญ่มาแกล้งถังวันที่สอง ชนควรเลียวเจ็บแผลเดิมเลย อะไรก็ไม่กลัวแต่กลัวบอลใหญ่ จากดิดๆอยู่นิ่งทันทีเมื่อเจอบอลใหญ่ เหมือนเดิมค่ะไม่เกิน5 นาที กลับมาดิดเหมือนเดิมกลับมาคึกคักเหมือนเดิม เบาลูกเบา ขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยนะคะ
ปล่อยมากินเลย
ชอบเวลาถังคือ ฟาดงวงฟาดงามากเหมือนช้างตกมันน่ะแม่กิฟเวลาแบบคึกคักอ่ะ เมื่อวานไปหาน้องมาน้องนิ่งมากทำไมวันนี้ดีจังเลยถ้าเป็นกลางวันก็จะอาการนั้นแหละค่ะพอเป็นกลางคืนก็จะอีกอาการหนึ่ง ลุง ถังดีดอีกแล้ว <laughs> ทั้งพรุ่งนี้ไปหานะยินดีต้อนรับค่ะ <laughs> ถังจะกลัวบอลใหญ่ทำไมล่ะลูก ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามใหม่ด้วยนะคะขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยค่ะ ถังกลัวปูไหมคะปูไม่กลัวค่ะน้องกลัวหมากับเสียงรถนะคะ เสียงรถเสียงแตรรถน้องจะกลัวแต่ถ้าเป็นภูน้องไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ค่ะ โอ้ยหมุนกล้องไม่ทันแม่เวียนหัวแล้วเนี่ย <laughs> ถังบอกพ่อเอาไว้อีก <laughs> ส่งออกนอกรั้ว โอ้ยแม่กลัวปูมากค่ะแต่อยู่ใช่ค่ะเวลาน้องกลัวน้องจะไปมุดอยู่ใต้ท้องแม่ รถถังก็อาการนั้นเลยค่ะเวลากลัวอะไร นอนได้แล้ว แบตยังไม่หมดค่ะแบตยังไม่หมดยังดีอยู่เลย ติดแบบนี้แบตจะหมดตอนไหนโอ้ยน่าจะ 4-5 ทุ่มเลยอะค่ะดีดขนาดนี้ วันนี้ถังจะนอนกี่ทุ่ม วันนี้มีแตะ4 ทุ่ม 5 ทุ่มได้ค่ะ ดีดคูณสอง สุดๆเลยค่ะ ยิ่งมีของเล่นยิ่งดีด คึกคักใหญ่พ่อแม่มา โอ้โหเบาลูกเบา ถังทำอะไรลูกคึกมากเลยค่ะตอนนี้ ชอบเวลาถังถังคึก เอาออกเลยเหรอลูก อันนี้เบาเล่นง่ายเตะทีปลิวเลย ถังถังสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยากไปหาน้องจังเลยค่ะ